นั่งตรงนี้สิลูก นั่งตรงนี้ค่ะ นี่ไงคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะมานั่งตรงนี้ค่ะอ่ะนั่งลงค่ะเร็ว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 มาขอพรหน่อยเร็วเร็วมาลูกมา มาเข้ามาหาญาติเร็วเร็ว หาญาตินี่มาตรงนี้
จักถอดรองเท้าอีก
ไหนมาบ้านแบบไหนเอาถอดอีกเหรอนี่ เอากระเป๋าวางด้วยเหรอ ไม่หาหรอกลูกไม่รูดซิปหรอกมา หาไหว้นี่มาเร็วๆเดี๋ยวมีไม่ขีดบ่พี่แถวนี้ ฮะ
บ่แล้ว
นี่มาอธิษฐานนี่เร็วๆคำอธิษฐานนี่เร็วๆมามา
เอาว่างไว้เทิงพานรถก็ได้ดอกบ่ต้องจุดก็ได้ดอก
มาไหว้ย่านี่มา
เออ ยกพานขึ้นอธิษฐานก็ได้ดอก
เอาว่างอยู่บ่ มามามาพนมมือลูก
บ่ต้องจุดเออ
มามามา เอาหนูก็ทำแบบนี้ดิทำแบบนี้นะพนมมือ
เออ
เอาแล้วก็พนมมือค่ะ เออพนมมือค่ะพนมมือไว้นะคะ
อ้าวพาจีเมลมาทำบุญไหว้พระที่วัดโนนคูณน้อย อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ จีเมลกำลังไหว้พญานาคขอพร
เอาเขาเห็นจุดถูกหาดอกด้วยดิ
ฮะ
ตั้งนะโมสามจบ นี่ต้นมันจุดถูก ถูกตัวนี้ ใช้ไม่ขีดตรงนู้นไม่ขีดดิ เดี๋ยวจะหาไม่ขีดก่อน อันนี้นะ เทียนจุดอยู่นี่ นี่ไง มาไหว้กันเลย มาพนมมือ
ไปเมียวมาลูกมาทางนี้ จีเมียวมาชมดอกไม้มาลูกมา
ไปเจอเขา
ไป ไปใส่รองเท้ามาชมดอกไม้เร็ว
สะพายไหมคะ สะพายไหมคะ
มาลูกมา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 
เดิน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 
นั่นน่ะ
โอ้ปู่ก็ลืมถอดรองเท้าเว้ย บอกแต่จีเมลเนาะ บอกแต่จีเมล
เดินเดินเดิน
โอ้ดอกทานตะวันโอ้ย โอ้ยสวยมากสวยมาก โอ้ยคุ้มมากมากเลยพาจีเมลมาวันนี้ลูกเอ้ย แบบสวยไม่ได้มาจะเสียใจมากเลยนะเนี่ย โอ้ยสวยไหมลูกดอกไม้สวยไหม ฮะ
อ้าว
สวยไหม
ไปทางไหนอ่ะ
ฮะ
ไปอ่ะ
เออก็มาทางนี้แหละ
ไปทางนี้เหรอ
เออมาทางนี้
จึ๊บ
เออ
นี่
งานตีค้อง
นี่
เออตีค้อง โอ้ยดอกทานตะวันสวยเออตีค้องอีกลูกตีค้องอีกเร็ว ตีนั่น
ใครเอาร้านน่ะ
ไปทางนี้ได้ ปู
ฮะ
ทางนี้แล้ว
ไปทางไหนอีก
ไปทางนี้
พอแล้วลูกพอแล้วไปทางนู้นไป นู่นทางนู้นก็สวยมา มาทางนี้ก็สวยนี่เราไปแล้วมาทางนี้ยังไม่ได้ไปนี่ลูกทางนี้สวยไหม
ทางนี้สวย
เออทางนี้สวย
ทางนี้อ่ะ
เออทางนี้สวยมากเลย
นี่สวย
เออสวย
บูลองเข้าดีไหม
เออรองเท้าปู่ รองเท้าปู่
อุ้ย
อุ้ยนี่นี่นี่เมียวมาดูดอกสีเหลืองเห็นไหม อุ้ยสวยไหมลูกดอกไม้สีเหลืองนี่ สวยมากเลยเนาะ yellow yellow ใช่ไหม อุ้ยสวยเนาะสวยเอามองกล้องปู่หน่อยปู่ถ่ายรูป
ไม่ ไม่ใช่
เออนี่นะมาทางนี้สวยนี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางนี้
มา
อุ้ยแบบสวยเลยเห็นไหม
ไปทางนี้เหรอ
อุ้ยเออสวยมากเลย
ทางนี้
อุ้ยทางนี้ก็สวยลูกมามาทางนี้ก่อน อุ
เฮ้ย้
ย
อุ้ย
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 ต้องใช้อันนี้เดี๋ยวเพิ่นใส่บาตรเพิ่น
อุ้ย
มามามา
อุ้ยสวยลูกสวยโอ้ยถ่ายแน่เจ้าของนั่นพูดนี่ถ่ายแน่ถ่ายภาพนิ่งให้แน่พี่ถ่ายวิดีโออยู่นี่
โอ้ตัวว่าหนูบ่ได้สอด ขนม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าลูกอย่าอย่าอย่าไปจับ
ฮะ
อย่าไปจับอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย นู่นนู่นไปดูดอกคริสต์มาสลูกแดงแดงนู่นสวยๆนู่น
แม่สวยอ่ะ
อืม
นี่ไง
เออ เออนี่ไง นี่ไงดอกสีแดงเนี่ยเห็นไหมสวย สวยแล้วลูกสวยไหม
นี่ไง
เออเออดอกสีแดง
มีดอกไม้เนี่ย
เออสีอะไรลูก red red
แวะ
เออ red
มาใช
Red
่
เออ
มาใช่
red
เออมามามาทางนี้มาทางนี้
สีแว่ไง
เออ
สีเรดไง
เฮ้ย เฮ้ย
สีเรดไง
หมาตายอ่ะ นี่ไง
อืม
ตายอยู่ไหม
ไปไปหยอด ตังค์ให้ปู่ด้วย ไปกราบก่อน
นี่
ไปไหว้เพื่อนนะเพีย มาทางนี้มาทางนี้จ้าลูก
จ้า อ่า
ฮะจะไปเหรอ
อะไร
โอ้ยมามาลูกไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วนั่นมันสุดหลังนี้มาทางนี้
ไปไปไป
อ้อมมาทางนี้ลูกอ้อมมาทางนี้
ไปกราบเร็วๆไปกราบก่อน
โอ้ยนี่มาไหว้พระทางนี้ลูกมาไหว้พระทางนี้
หมาตายอ่ะ
เออ
หมาตายไปแล้วอ่ะ
เออ
หมาดูไหนอ่ะ
เออเออทำบุญไปทำบุญลูกทำบุญ
ทำไมเหรอ
เออทำบุญ
ไปไป
ทำบุญลูกทำบุญ
ทำไมเหรอ
เออทำบุญนะลูกนะ
ทำบุญเร็วๆ
เอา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 
อืม
โอ้โห
นี่นี่ลูกอ่ะทำบุญเอา
ไปเร็วๆมาทางนี้มาทางนี้
นี่นี่มามาลูกนี่นี่ นี่มาใส่บาตรตรงนี้ลูกใส่บาตรตรงนี้ลูกเออใส่บาตรตรงนี้
ไปกราบด้วยพระ กราบด้วย
นี่อ่ะ
ไปพระลานไปพระลานไป
มาทางนี้ก่อนนี่ไงนี่ไงท่าน
เออ
มาทางนี้ไง
แต่บ้านได้เลยโยม
ที่อุบลครับ
เอาขึ้นไปกราบค่ะลูกเอาขึ้นไป นั่งลงค่ะ
กราบที่กราบเป็นไหม
นั่งลงเป็นค่ะบอก เอาไปใส่ก่อนไปใส่ก่อน
ใส่บาตรลูกใส่บาตรเร็วทำบุญเร็ว
เร็วๆลูก
ไปไปลูก
ไปสิเร็วๆมีไหมมีตังค์ไหมในนี้น่ะดูสิ
เออ
มานั่งลงค่ะ
นั่งลงกราบก่อนลูกนั่งลงกราบก่อน
นั่งลงก่อน กราบสวยๆนั่งลงสวยๆค่ะ นั่งลงเอากราบสิย่าบอกให้กราบ
อืมลองกราบดูสิ
กราบดูสิลูกกราบเท่าไหร่คะนี่ย่า กราบดูสิลูกกราบเร็วๆสามครั้งที่ย่าสอนน่ะ
ใช่
กราบสิ
ขี้อาย
กราบเร็วๆ กราบเดียว เร็วๆนี่ย่าพากราบเนี่ยเร็วๆมาน่ะไปละ
โอ้ย
โอ้
อ้าวโยมไป
เร็ว
อืม
<laughs> เอาย่าใส่ใส่กระเป๋าให้ด้วย อืมใส่ไว้ อืม ดอกไม้สวยนี่มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวไปใส่บาตรตรงนั้นด้วย มา มาเร็วๆมา มาทางนี้ลูก เองหนึ่งอ่ะสองทีนี้ สองผู้อยู่นี่เย็นไว้มองเลย
นี่
ไม่ได้ นี่ไปปิดทองด้วยนี่ ปิดทองหลังพระก่อน
สอง
ปิดทองด้วย
ลงด้วย
มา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 เร็ว
ลงด้วย
มาสิ มามาออกมาออกมาเร็วๆย่าแกะให้มานี่มา
อาแขกให้เหรอ
มาแปะเหมือนสติกเกอร์นี่มา นี่เปิดออก
ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่นี่มานี่มานี่ ไม่ใช่ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ เอาไปติดไป
จริงเหรอ
เอาไปติดไป
นี่
เอาไปติดนะอย่าจับออกมานะ มันต้องทำแบบนี้ ชึบแบบนี้
โอ้ ทำแบบนี้เหรอ
จ้า เอาเร็วๆไปติด นี่เอาไปติด อ่านี่ไปติด จับแบบย่างเอาไปแปะอย่าจับออกมาไปแปะ เอาไปแปะ ไปอ้อมไปข้างหลังนั่นบอกว่าอย่าหยิบ ไปแปะเร็ว
แปะ
ไปแปะนี่เขาก็ต้องทำแบบนี้ นี่
อ้าวอดีต อดีต
ติดติด
อดีต
นี่ไง ไง
เอามาสีสี มาดี
ติดสิ
นี่ไง ใส่โยเดียน
อุ้ยเหรียญอย่าเอานะ อย่าเอามานะลูก เอาไปใส่บาตรเหมือนคืนเอาไปใส่คืนอย่าหยิบไปนะ อย่าหยิบไปนะคะ อืมห้ามหยิบไปนะคะ เอาใส่คืน อืมใส่คืนโอเค โอเค
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
โอเคโอเค นั่นถ้าไปใส่บาตร ร้อยแปดนะ นั่น
นั่น
อุ้ยออกทางนู้นได้ทางนี้ออกไม่ได้ลูก
ใช่บาทแล้วบ่มีเหรียญก็บ่ไปแลก
มันสิตรงเฉลี่ยเวลาได้คนคนที่
ฮะ
เหรียญให้ ไปเหรียญสตางค์
บ่
ไปเสียเงินร้อยแปดไปใส่ เพราะสิว่าท่านปลา อืมสวยไหม สวยไหม
ไม่สวย
สวยเหรอ
สวย
สวยเหรอ ไม่จับ แต่โทรศัพท์
รอเออ
อะไร จะไปไหนอีก
ไปทางนี้
ก็ไปมาแล้วไง
นู่นมีทางนู้นเรายังไม่ไปลูกอุโมงค์ทางนู้น
นู่นนู่นไปใส่บาตร ใส่บาตรปะ
อาเช้าพูดดูไหนครับ
น้าปู่อยู่กับปู่ ไปใส่บาตรปะ
อ่าใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้า
พาไปใส่บาตร
ใช่ใช่
โอ้ย ไปเบียดเขาอีหลีตัวนี้ ไปใส่บาตร กว่าจะครบมา มามาใส่บาตรตรงนี้มา ตรงนี้ถ่ายรูปไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กินน้ำก่อนมากินน้ำ น้ำไหม น้ำไหม
แบบ
อู้มันมาถึงมีเป๊ปซี่ หยิบเอาเอาอันไหนเร็วๆเอาขวดเล็ก
เอาขวดเล็ก
เอาขวดนี้อ่ะ
ไม่ขวด
ไปมา
เอาละลูกไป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 เวลาเรามีน้อยไป
เร็วๆเราจะไปดูปลามันจะไม่ทันปลา
จ้า
อืมไปหยอดเหรียญหน่อย
ตะเกียงมา
มานี่มานี่
เอา เอาเล็ก
จะถ่ายหลาย โอ้ย
จะชน
โอ้ยเป็นยังที่ผลไปเลย
จะชนไหม
ไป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 
ไปไปหยอดเหรียญหน่อยเร็วๆอืม
เดี๋ยวเดียน
ใส่บาตรหน่อยเร็วๆไม่ได้กินหรอกพี่เมลเดี๋ยวอยากเปลี่ยนใหม่ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้นะ นี่อันนี้ถึงเปิดได้ปะ มา
ได้เหรอ
โอ้ยมันจะลอยไหม
ไม่ใช่เล็ก ไม่ใช่เล็กสี
ไปเดินไปทีนี้ไปใส่บาตรปะ เดินไปเดินไป
มาลูกมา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 ใส่บาตรเร็วมาใส่บาตร
ใส่บาตรเลย
จะใส่อยู่วันนี้
นี่เด้ผลผลที่ให้ร้อยแปดอยู่พี่ มาทางนี้มาเอาเหรียญอยู่นี่ ตามกำลังศรัทธาสิ เอามาใส่แล้วแล้วมาหยิบใส่ ไป ปุ่นใส่ในบาทเอาหยิบใส่อันละเหรียญบาทละเหรียญ นี่แบบนี้นี่
โอ้ย
อ๋อใส่แบบนี้
เจ้าของกับอันนี้น้ำไปนะ นี่กันหน่อย
กะทิถือน้ำกันตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไปใส่นู่น ไปใส่นู่น
เอาเงินหน่อยหมดแล้วได้บาท
ใส่นี่
เอา
ใส่นู่น
เอา
เอาไปลงในบาท
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอา
เมียใส่ตรงนี้ เออแล้วก็ใส่ตรงนี้ ไม่ใส่เรียงไปเรื่อยสิบาทละเหรียญละเหรียญ
มาลงมาใส่มา
ใส่ตัวนี้ด้วยนี่ พี่เมลใส่ตัวนี้ย่าใส่แถวในเออหยอดลง แล้วพี่เมลก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ เออเรียงไปเรื่อยไปอีกมาใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เราไปไปอันละเหรียญสิลูก ทีละเหรียญสิ อันละเหรียญบาทละเหรียญนี่เอาลง ไม่ไม่ไม่เอาอันนี้ของหนูนั่นเออ อันนี้นี่ หนึ่งเหรียญ อันนี้ ไปอีกเรียงไปเรื่อย ตัวนี้ ตัวนี้ เร็วๆไม่หมดง่ายนะนี่ ไปนี้อันนี้ อย่าใส่อันเดิม ไปไปอีก อันนั้นเหรียญเร็วๆนี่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  เออไปอีก ไปทีนี้ ไปไปเรื่อย มานี่มานี่มานี่ ยังไม่ได้ใส่นี่
ใส่เลยใส่ให้หมดเลย
ไปเอาใส่ไปอีก
ไม่นี่ก็ได้ใส่ให้หมดเลยไปพอแล้วลูกไปเสียเวลาไป
เติมไปอีก บอ ย่างเรื่อยๆ ไปเร็วๆ
อืมใส่ลูกใส่ใส่ใส่เอาใส่
ไป ไม่ต้องข้ามสิใส่ไปอีก
ใส่มาใส่มา
ใส่ไปอีกใส่
ใส่เร็วๆเราจะไปดูปลาก่อนมันจะค่ำก่อนไป ใส่มาลูกใส่มา
ไป ใส่อีกมันจะไม่หมดได้น่ะ ใส่ไปอีก ข้ามไปอีก
เอาละออกไป พ่อ
ข้ามไปอีก เอามันก็บ่ลอยเปียดแล้วพี่
โอ้ยบ่ร้อยแปดก็บ่เป็นหยังดอกไป
ไปอีก
เดี๋ยว มันจะค่ำเราจะไปไหนอยู่ไป นู่นมีอุโมงค์ทั้งนั่นอีกอยู่หลังพญานาคกันไป เออใส่ลูกใส่ให้หมดเลย
ไปหยิบใส่ หยิบใส่
เออเทใส่ให้หมดเลยเออพอแล้วลูกไปไปไป
ขันไปเก็บ
เราจะไปดูปลาต่อไปลูกไปเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
ไม่หมด
ไม่หมดเอาขันไปเก็บ เอามาเอามาใส่
เอายกมือไหว้ลูกยกมือไหว้เร็วยกมือไหว้เร็ว ยกมือไหว้จ้ะ ยกมือไหว้เร็วยกมือไหว้ขอพรเออ เอาเอาหลานเอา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 รางวัลที่หนึ่งแล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะพามาทำบุญอีกนะลูกเนาะ
ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ถูกรางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีรายใหม่งวดนี้นะคะ
เอาลูกเอาเอาเงินไปจ่ายเอา
เอาเงินมาจ่ายเลย
เงินไปจ่ายคุณอาเอาเมล
เอาเงินจ่าย
นี่นี่เอาเงินไปจ่ายให้คุณอาเร็ว
เงินกับตา
นี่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 เงินนี่
กับตาหน่อยค่ะ
นี่เอาไปจ่ายให้คุณอาเอาเร็ว เร็วลูกเอา เออ เอาไปลูกไป
ขอบคุณค่ะ
เออขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเออ